สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับป้าอุ๊พาเพลินนะพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ มื้อนี้เมนู อูฮวกค่ะ โอ้ บ่แม่นอูฮวก อ่อมฮวกค่ะพี่น้อง อ่อมฮวก อ่อมฮวกแซ่บๆ ค่ะ ฮวก ลูกอ๊อดนะคะ แล้วก็ผักค่ะ ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลักนะคะ แล้วก็เครื่องตำค่ะ พริกหอมกระเทียมค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ เครื่องปรุง ผงนัว รสดี น้ำปลา ปลาร้าค่ะ เกลือค่ะ น้ำเดือดใส่เครื่องลงไปค่ะ เดือดแล้วพี่น้อง น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ฮวกลงไปค่ะ ฮวกก็คือลูกอ๊อดของกบนะคะ ลูกกบนั่นเองนะคะ
ในน้ำมี
ฮวก
ลูกอ๊อด
ปรุงค่ะ ใส่เกลือลงไป ผงนัวเล็กน้อย ดีจักหน่อย อย่าลืมที่ขาดบ่ได้นะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งแซ่บๆ เหยาะน้ำปลานิดหน่อยพอค่ะ คนคน ใส่ผักลงไปค่ะ <coughs> ต้นหอม ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ค่ะ ลงไปเลยนะคะ ผักสุกง่ายๆ นะคะ หน่อยก็แซ่บแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สำหรับเมนูอ่อมฮวกค่ะ อ่อมฮวกนะคะ หรือว่าแกงฮวกนั่นเองนะคะ อยากกินแซ่บๆ ฮ้อนๆ ฮวกฮ้อนๆ เนี่ยพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เสร็จแล้วพี่น้อง สำหรับเมนูแกงฮวกนะคะ หรือว่าอ่อมฮวกนั่นเองนะคะ ผู้ใดอยากนะคะ ลองเอาไปเฮ็ดตามเบิ่งนะคะ ง่ายๆ ค่ะ แกงฮวกแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าอุ๊พาเพลินด้วยพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ